ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เอ ไอ Computer Science และ Technology
สวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับการดูระบบปฏิบัติการนะครับของเครื่องคอมพิวเตอร์นะว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยนะครับเป็นระบบปฏิบัติการรุ่นไหนนะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดของเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับนะว่า คอมพิวเตอร์ของเรานะครับแรมเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็น อีกผมแนะนำสามวิธีด้วยกันนะครับนะแล้วแต่ท่านนะว่าจะ สามารถเข้าถึงหรือว่าเข้าสะดวกได้ด้วยวิธีไหนนะครับ เรามาดูวิธีแรกกันเลยนะครับ เป็นวิธี ที่ง่ายที่สุดนะครับนะก็คือถ้าหากว่าท่านมี This พี ซี อันนี้นะครับมี This พี ซี อยู่ที่หน้าจอนะครับ ท่านก็ สามารถที่จะคลิกขวานะครับ คลิกขวาไปที่ This พี ซี แล้วก็เลือกไปที่ Property นะครับ นะเลือกไปที่ Property ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เลือกไปที่ Property กดเข้าไปเลยครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ คอมพิวเตอร์ก็จะทำงานทำการแสดงนี่ครับหน้า System ขึ้นมา อันนี้ผมว่าง่ายสุดแล้วครับ นะง่ายสุดแล้วเราก็สามารถที่จะ เห็นนะครับชื่อ นะของเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ นะแล้วก็ชื่อนี้ก็เปลี่ยนชื่อได้นะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะการเปลี่ยนชื่อเครื่องคอมพิวเตอร์ให้นะครับนะเผื่อว่าคอมพิวเตอร์ของเรา นะครับไป ลืมอยู่ที่ไหนนะครับนะแล้วมีคนไปเจอนะแล้วก็สามารถที่จะ ดูจาก เปิดเครื่องแล้วเห็นชื่อนะครับ ก็สามารถที่จะระบุได้ว่าใครเป็นเจ้าของนะครับ อ่าอันนี้นะครับในส่วนของระบบปฏิบัติการนะครับ เราดูจากข้างล่างนี้นะครับ นี่คือ Windows นะครับนะแล้วก็ของผมตอนนี้ก็เป็น Windows สิบเอ็ด Home นะครับ นะส่วนรายละเอียดของเครื่องคอมพิวเตอร์ข้างบนนี้นะครับ มีชื่อแล้วก็มี ซี พี ยู นะครับ ตัวนี้คือ ซี พี ยู ของผมเป็น เอ เอ็ม ดี นะครับ Ryzen เจ็ด ก็ขึ้นอยู่กับเครื่องคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับ ว่าใช้ ซี พี ยู ของแบรนด์ไหนนะแล้วก็ นะรุ่นไหนนะครับ อันนี้ก็ แรมนะครับของผม แรม แปดกิกนะครับ เวลาเราไปซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะดูข้อมูลประมาณนี้ครับนะดูว่า ซี พี ยู นะครับรุ่นไหนแล้วก็มีแรม เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือตรงนี้ครับหกสิบสี่บิตนะกับสามสิบสองบิต ถ้าเป็นสามสิบสองบิตตรงนี้จะเป็นเลขแปดสิบหกนะครับนะตรงนี้จะเป็นเลขแปดสิบหก โอเคนี่คือ วิธีการแรกนะครับในการเข้าสู่ System นะครับ เพื่อมาดูระบบปฏิบัติการของเรา อันนี้ผมก็อธิบายเกี่ยวกับการดูไปแล้วนะครับ คร่าวๆนะ ส่วนวิธีการที่สองนะครับ เผื่อใคร เข้าด้วยวิธีการนี้ไม่ได้นะครับนะท่านก็สามารถเข้าได้อีก สองวิธีเลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองนะท่านสามารถที่จะเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาครับโฟลเดอร์ใดก็ได้ นะที่เป็นสีเหลืองๆเนี่ยนะครับ หรือเปิดโฟลเดอร์จากข้างล่างนี้ก็ได้ครับ อ่าข้างล่างนี้นะครับ กดเข้าไปเลย อ่าตรงนี้นะครับ เนี่ยกดเข้าไปที่โฟลเดอร์ข้างล่างนี้นะครับ อ่า ซี พี ยู อ่าคอมพิวเตอร์ก็จะทำการดึงเรานะครับนามา อ่า มาที่หน้านี้ ให้เราไปที่ อ่าให้เราไปที่ด้านซ้ายมือสุดเลยครับนะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ นะซ้ายมือแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุด จะมี This พี ซี อยู่ตรงนี้นะครับนะก็เช่นเดียวกันครับ คลิกขวาไปที่ This พี ซี อ่าแล้วก็เลือกไปที่ Property นะครับ อ่าเช่นกัน เราก็จะสามารถเข้าถึง หน้าระบบปฏิบัติการของเครื่อง คอมพิวเตอร์ได้เช่นเดียวกันนะครับ ย่อมาดูนี่ครับ นะ ก็เข้าถึงได้เช่นกันนะก็จะมาที่หน้าเดียวกันเลยครับ วิธีการอีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีนะครับก็คือให้เราพิมพ์ไปที่ช่อง search ข้างล่างนี้นะครับ นะพิมพ์ไปที่ช่อง search ด้านล่างนี้ นะแล้วก็ พิมพ์คำว่า Control Panel C O N T R O L นะครับนะก็จะมีคำนี้ปรากฏขึ้นมานะครับเราพิมพ์เข้าไปว่า Control Panel นะครับ แล้วก็ให้เรากดตรงนี้ นะก็กดเข้าไปที่ Control Panel ครับ อ่ะอันนี้ก็หลายขั้นตอนหน่อยนะ แต่เผื่อใครเข้าวิธีที่หนึ่งและวิธีที่สองไม่ได้นะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ก็ให้เรา เข้าไปที่ System ตรงนี้เลยครับ ถ้าของใครหน้าตาของ Control Panel ไม่เป็นแบบนี้นะครับ เรามาปรับตรงนี้ได้นะ เผื่อบางคนเป็นแบบนี้อยู่นะครับถ้าเป็นแบบนี้อยู่ก็ต้องเข้าสองชั้นนะเข้าตรงนี้ System and Security แล้วก็มาที่ System อีกทีหนึ่ง นะแต่ถ้าหากว่าใครจะเปลี่ยน นะเผื่อบางคนอยู่ในหน้าจอแบบนี้นะครับ หรือแบบนี้นะครับนะก็ คือหา System ให้เจอนะครับ ก็กดไปที่ System เลยครับ เราก็จะเข้ามาถึงหน้า เช่นเดียวกันนะครับดังนั้น สาม วิธีนะครับในการเข้ามาดูระบบปฏิบัติการของเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา พร้อมกับรายละเอียดของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำนะครับวิธีการเข้ามาตรวจสอบมาเช็คดูนะครับระบบปฏิบัติการของเครื่องคอมพิวเตอร์นะด้วย สาม วิธีด้วยกันนะครับ หากท่านสะดวก นำวิธีไหนไปใช้นะก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยครับ ขอบคุณมากครับ